ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลย นะวันนี้เราจะมาสอนการ combo ดาบนี้นะครับผม นะดาบของบอสคาตาคุรินะทุกคนลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย นะเป็นแบบคล้ายๆไทเดนนะครับผม นะ ก็อาวุธนี้เป็นอาวุธมาใหม่นะครับผมนะ drop จากการตีบอสคาตาคุรินะครับผม นะตีมาหนึ่งสองรอบก็ drop แล้วทุกคนอาวุธเนี่ย drop ง่ายมาก ถือว่าเป็นอาวุธที่โกอยู่นะครับผมนะเพราะมันมี skill จับนี่ปะ ไว้จะจับศัตรูดึงก็มานะครับผมนะทำให้เราต่อ combo ได้ถือว่าง่ายนะ โอเคทุกคนก่อนไปดู combo เราดูพวก stat เรื่องของแต่งก่อนเลยดีกว่านะครับผม นะนี่ก็ stat หมัดเลือดดาบนะครับผมนะตันหมดเลยนะทุกคนโอเค ตัวของแต่งเนี่ยเอาเป็นแว่นโดฟา บวก stat แบบพวกสายดาบปืนความถึกแล้วก็พวก damage นี่ถือว่าพอใช้ได้นะทุกคนใครมีผ้าคลุมหนวดดำนะเอ้ยไอ้ผ้าคลุมหนวดดำไม่ต้องใช้เลย <laughs> โล เกือบจะผิดแล้ว ผ้าคลุมหนวดดำเนี่ยก็ไม่ต้องใช้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ใช้แว่นโดฟาเพราะมันบวก stat สายดาบไง อันนี้มาร์ทก็ไม่ได้เยอะมากนะครับนะแค่สี่ร้อยกว่า โอ้เกียวเฟนิก มาทุกคนเอ๊ะมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าเลย มาทุกคนก็ combo ตามนี้เลยนะ ทีนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับผมถือว่าเป็น combo ที่แรงนะ <laughs> หายไปเลย โอเค ดาบเนี่ยเป็นดาบที่ combo ง่ายนะครับผมนะตอนเราหมัดอุปกรณ์ไปแบบนี้เห็นปะแล้วก็ต่อด้วย skill Z ก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ต่อด้วย Z หมัดอุปกรณ์ combo ถือว่าง่ายนะคนแต่ต้องใช้ความแม่นนิดหน่อยก็คือต้อง skill Z ต้องแบบเล็งที่ตัวศัตรูไว้เลย เพราะมันเราต้องจับใช่ไหมเล็งค้างไว้นี่ทุกคน นี่ก็จะดูแบบแบบนี้ โอเค ก็ skill เนี่ยมันเอาไว้แบบดูดศัตรูมาเลยนะคะผมแบบอยู่ระยะไกลก็พุบมาถ้าเกิดใครแม่นๆเนี่ยอาวุธนี้ตอบโจทย์มากเลย ดึงมา combo อย่างเงี้ย เห็นไหม ได้ได้นะทุกคนอาวุธนี้ตอนเราดึงเนี่ยศัตรูก็จะ เดินได้สักพักหนึ่งติดอัมพาตสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็หมัดมังกรซีไป ไม่ได้นะเห็นปะติดอัมพาต บาทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปกันเลยนะครับผม นะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมนะ let's go อ่าทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดมนุษย์เงือกนะครับผม นะก็คอมโบตามนี้นะทุกคน เลือดเหลือประมาณเท่าไหร่ คือเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมถือว่าเป็น combo เท่พอไว้พอใช้ได้นะทุกคนสำหรับหมัดนี้ นะ โอเคก็เป็นหมัดที่เล่นง่ายอยู่นะคะผมนะ combo พอเราหมัดเงือกเสร็จปุ๊บก็ดึงมานะ แล้วก็ง่ายนะครับผม ได้มาไงหมัดเงือกเสร็จปุ๊บดึงมา อืม แรงไว้ใช้ได้นะ ดึงมาแล้วก็แบบตอดก็ได้ดึงแล้ว skill C เงี้ย พอจะได้ อืม หมัดเงือกปุ๊บมอน ทำไมมอนหายไปไหนหมดเลยวะ นะตอนเรา skill C ศัตรูก็จะเด้งไปไกลมาแล้วก็ดึงมานะคะผมระยะถือว่าไกลนั่นคนสำหรับการดึงของอาวุธคาตาคุริเนี่ย การดึงถือไกลมากเลยนะวันนั้นอะ อยู่มานี่น่าจะโดนนะแต่แค่มันมอนไม่เห็นเราเลยดึงไม่ได้ ไกลนะจากตรงเนี้ยไปโดนมอนที่อยู่ตรงเนี้ย โอเค ไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหมัดต่อไปกันเลยนะครับผม มาทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดซุปนะครับผม อ่าก็ขอเบอร์ตามนี้ เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะผมนะถือว่าเป็น combo ที่แรงมากเลย นะสำหรับหมัดซุปเนี่ย โอ้ โบถือว่าพอใช้ได้นะคะผมนะดึงมาปุ๊บหมัดซุปแบบนี้ นะ damage ก็แปดพันกว่าละ โอ้โห แรงกันนะทุกคน อาวุธนี้เนี่ยอืมผมว่ามันดีอยู่นะคะผมนะลองเล่นคร่าวๆแล้วถ้าเกิดศัตรู run แล้วก็ดึงดูดมาแล้วก็ skill X ของหมัดซุปนะทุกคน อันนั้นนะแล้วก็ดึงแล้วก็ X แบบนี้ อือฮึ แล้วยิงแรงเลยนะทุกคน โอ้ทุกคน ผมลืมบอกว่าคนที่ผม combo buff เท่าไหร่ buff เป็นแบบนี้นะผมนะทุกหมัดเลยที่ผมสอนไว้ลืม เกือบแล้วมั้งล่ะ เกือบแล้วนะครับผมอันนี้ก็ buff ถือว่าแตกต่างกันอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเต็มกับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เพื่อ epic โอเค ไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดูอีกหมัดหนึ่งกันเลยนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับผมนะ let's go นะทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของหมัดอิเล็กโตนะก็คอมโบตามนี้ เอา skill bug เลยนี่ เลือดเหลือเท่าไหร่ ก็เลือดเหลือหกร้อยนะครับผมถือว่าเป็น combo ที่แรงไว้ใช้ได้นะทุกคนสำหรับหมัดอิเล็กโต
Okay.
เองก็หมัดอิเล็กโตนะก็เป็นหมัดที่ combo กันใช้ได้นะครับผมนะตรงนี้ปุ๊บ ดึงไปแล้วก็ต่อได้แน่ แล้วก็หมัดอิเล็กโตสี่แล้วก็หงายขึ้นนี้แล้วก็ ใช้ skill ดึงมานะครับผมนะดึงมาใกล้ๆว่าแรงนะทุกคนหกร้อย นี่ดู damage อาวุธนี้ต้องใช้กับคนที่แบบระยะแม่นมากๆเลยนะเดินการเล่น ใช่ปะ กิ่วดึงก็ถือว่าระยะไกลอยู่ โอเค แต่มานี่สำหรับหมัดอิเล็กโตนะ เงยขึ้นดาบนดึงมาแล้วก็เนี่ย ได้อยู่ทุกคน โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการสอนคอมโบดาบของคาตาคุรินะครับผม นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผม วันนี้ไปครับบ๊ายบาย